สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะพามาดูนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเท่มากเลยนะคะ รถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้เนี่ยเป็นรถปลดหน่วยระหว่างนะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันค่ะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะ ราคานะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเชอรี่พาไปดูในส่วนของออปชันด้านหน้าด้านในก่อนว่าสภาพรถนะเป็นยังไงนะคะ คันนี้นะเราปรับสภาพนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพตัวรถใดๆเลยนะคะ ก็เชอรี่นะคะมาถ่ายให้ดูเร็วๆก่อนว่ารถเข้าใหม่นะคะ เป็นยังไงนะคะ มาค่ะในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะ จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้สีโครเมียมให้ด้วยนะคะ ไฟหน้านะคะ จะได้ไฟหน้านะคะ แบบฮาโลเจนนะ ไฟหน้าเนี่ยสวยๆ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองนะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ จะได้เป็นล้อแม็กโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก นะ สภาพเนื้อแม็กนะคะ สวยงามนะ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทนะคะ หรือว่ารอยถลอกละ ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้ยางปีใหม่นะ ยางเนี่ย ดอกสวย ดอกลึก ดอกเต็มนะคะ ใครอาจสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บแบบไฟฟ้านะ มีไฟ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ เดี๋ยวเราแวะดูในส่วนของฟิล์มกันก่อนนะคะ ฟิล์มนะคะ จะได้ฟิล์มแท้ฟิล์มเดิมจากโตโยต้านะ ทั้งสี่บานนะคะ ทั้ง ทั้ง ทั้งหน้ารถ ทั้งข้างรถ ทั้งสี่ประตูเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะ จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะ บอกได้เลยว่าเบาะหนังเนี่ยนุ่มๆเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ รองรับสรีระของเรานะคะ ได้ดีมากเลยค่ะ สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะคะ วิทยุนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม นะ คันนี้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็ แอร์ นะคะ ปรับได้ถึงสี่ระดับนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ มีที่วางแก้วให้สองช่องนะคะ มีที่เก็บสัมภาระให้นะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไมค์คันนี้นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเชอรี่สตาร์ทให้ดู ค่ะ ไมค์คันนี้นะคะ อยู่ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงสักครู่ค่ะ อ่า เนี่ย เห็นไหมคะ บอกได้เลยว่าเสียงวิทยุเนี่ย ดีงามนะคะ เสียงวิทยุเนี่ยเสียงดี เสียงแน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนกลับมาส่วนของไมค์กันต่อ เลขไมค์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถปี สิบแปด นะคะ ผ่านมาแล้วเนี่ย หกเจ็ด ปีนะ ต่อปีเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด เท่านั้นเองค่ะ การใช้งานต่อปีเนี่ยน้อยมากเลยนะ บอกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะ ประวัติดีนะ เป็นรถเหมือนข้าราชการเขาใช้กันนะคะ ก็อาจจะต่อปีเนาะ อาจจะวิ่งไป ที่ไกลๆบ้างใกล้บ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นรถหน่วยงานแต่ว่าบอกได้เลยนะคะว่าประวัติดีแน่นอนนะคะเช็คศูนย์ทุกระยะนะทุกหมื่นโลนะคะ ทุกหมื่นโลเนี่ยก็จะมีการเช็คศูนย์นะหากใครนะคะที่อยากเช็คถ้าหากใครนะคะอยากเช็คประวัติคันนี้นะคะสามารถเช็คได้กับศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยเลยค่ะสามารถเช็คได้เลยนะคะรับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมค่ะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน ค่ะสำหรับส่วนห้องผู้โดยสารนะคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะภายในนะคะกว้างขวางนะนั่งได้เนี่ยหลายที่นั่งเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะอ่ะด้านหลังนะคะมีช่อง ยู เอส บี เสียบให้สองช่องนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วได้รถเนี่ยที่ประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะไปด้วยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะหากใครที่กำลังสนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะหรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ เจ็ด สอง แปด สอง นะหรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะแล้วก็เบอร์เชอรี่นะคะสามารถแอดไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะไฟท้ายนะคะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะไฟท้ายสวยๆเลยมีไฟทับทิมให้ซ้ายขวานะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องสัมภาระกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นแผ่นยางมาให้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ภายในคันนี้นะบอกได้เลยนะคะว่ายังไม่มีการปรับสภาพหรือว่าทำความสะอาดภายในรถเลยนะเชอรี่รีบมาถ่ายให้ดูก่อนนะว่าสภาพรถเข้าใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะคะในส่วนของคานนะคะจะได้คานแท้คานเดิมเลยนะบอกได้เลยว่าคานนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านล่างกัน ว่าคันนี้ได้อะไรแถมมาให้เรานะคะอ่ะโหออปชั่นจัดเต็มมากค่ะคันนี้นะคะได้เป็นยางอะไหล่แถมมาให้แล้วก็ได้เป็นแม่แรงนะคะแถมมาให้นะคะผิวพรรณด้านหลังนะคะอาจจะมี อาจจะมีถลอกเนาะตามการใช้งานนะคะแต่ว่าไม่มีผลนะถ้าใครซีเรียสบอกได้นะคะอันเนี้ยคันนี้นะคะมีอาจที่ว่าเป็นรอยตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเก็บงานให้แล้วเก็บสีเก็บงานให้นะตรงไหนที่มีรอยนะคะเดี๋ยวเราทำเก็บสีเก็บงานทำสปารถให้หมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าได้ไปแบบนี้สภาพแบบนี้เลยนะเพราะว่ารถมือสองอะค่ะอาจจะต้องมีการโดนเฉี่ยวโดนชนกันบ้างนะคะเป็นธรรมดานะเพราะว่าไม่ใช่รถป้ายแดงเนาะแต่ว่าบอกได้เลยว่าคันนี้เหมือนป้ายแดงเลยนะเป็นมือที่สองเลยนะคะอาจจะมีการเฉี่ยวกันชนแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บสีเก็บงานให้ค่ะ คันนี้นะราคาตั้งขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะออกรถได้ทุกอาชีพค่ะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยสำหรับใครนะคะที่มีเงินเดือนนะคะตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยมาเดี๋ยวเชอรี่พาไปดูในส่วนของเครื่องห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ วี วี ที ไอ นะเครื่องยนต์สี่สูบนะรองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์นะคะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะแล้วก็มาเดี๋ยวดูในส่วนของแก้มขวากันนะคะสำหรับแก้มขวานะบอกได้เลยว่าเม็ดน็อตเนี่ยไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะเดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะเบ้าโช้คนะคะก็เดิมๆนะไม่มีการเปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะคะไม่มีการถอดอะไรไปเปลี่ยนเลยนะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะข้างหม้อน้ำนะคะบอกเลยว่าไม่มีการร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะหรือว่าจมน้ำนะเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์มอกหรือว่าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะเรียบเนียนทุกแผ่นนะไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะคะในส่วนของด้านคานด้านซ้ายนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มเลยนะเม็ดน็อตนะคะเดิมๆจากโรงงานหากใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคันนี้จัดได้เลยนะเป็นรถปลดหน่วยงานประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะเลยหากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ เจ็ด สอง แปด สอง นะหรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เบอร์เชอรี่นะคะก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาตั้งขายแล้วก็ราคาผ่อนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ สำหรับราคาตั้งขายนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด คันนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะหากใครนะคะอยากมาดูรถค่ะมาดูได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพค่ะหากใครไม่สะดวกมานะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกที่ทุกจังหวัดค่ะและก็มีบริการนะคะส่งรถสไลด์นะคะถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่นะคะผ่อนถูกๆนะคะได้ที่เชอรี่เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ